เดี๋ยว ตัวนี้นะครับเป็นตัวถ่านของเป็นแบตเตอรี่นะครับของเครื่องตัวนี้นะครับ GTA 26 นะครับ เวลาลูกค้าใส่นะครับ ลูกค้าต้องสังเกตตรงนี้นะฮะตรงด้านที่เป็นด้านแบนตรงนี้นะฮะ ให้เข้าทางด้านนี้ แล้วก็มันจะมีเขี้ยวสองอันนี้นะครับ มันจะเข้าสองล็อกนี้นะครับ เวลาใส่ก็เข้าอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะมันจะตรงนี้พอดีนะครับ โลโก้จะตรงกันนะครับ ด้านแบนเข้าด้านแบนนะครับแล้วจะมีเขี้ยวซ้ายขวา ใส่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็กด test ตรงนี้นะครับ test แบตตรงนี้กดแล้วจะดูว่ามีแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นอยู่ได้ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะขึ้นอยู่ให้ทั้งหมดสี่ขีดนะฮะถ้าสองขีดเนี่ยก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคเวลาการใช้งานนะครับเราก็ ดูก่อนนะครับว่า โซ่เนี่ยมีความตึงพอประมาณนะฮะ ก็คือการปรับตั้งของโซ่นะครับต้องดูตรงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ต้องเป็นตัวปรับตั้งของโซ่นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็ เป็นตัวปรับตั้งของโซ่นะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ก็เราก็โยกตรงนี้ให้มันให้มันสุดตรงนี้ให้ให้ให้มันตึงนะฮะ มันตึงแล้วเราก็ ประกอบลงไปนะครับ นะฮะเราขันลงไปนะฮะ พอประมาณแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็ดูความเรียบร้อยนะฮะ กดตรงนี้นะครับกดแล้วก็บีบอย่างนี้ฮะ ก็ใช้งานได้ปกติเวลาก่อนใช้งานนะครับเราแกะน้ำมันตรงนี้นะฮะแล้วก็หยอดไปบริเวณนี้นะครับ หยอดให้พอชุ่มๆนะครับไม่ให้ ขี้ไม้นะครับมาติดบริเวณโซ่นะครับโซ่เราโซ่ตัวโซ่ตัด ของ stihl นะฮะ แบบนี้นะครับ